ที่ห้องประชุมเพ็กนคร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ นางรัตนามาลากร กำนันตำบลเพชรละคร พร้อมด้วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาท่าแดง และผู้ใหญ่บ้านในตำบลเพชรละครทุกหมู่ เข้าร่วมประชุมเพื่อหาข้อยุติ กรณีเปลี่ยนแปลงประธานสถาบันการเงินชุมชนตำบลเพชรละคร โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน และผู้ได้รับมอบอำนาจจากประธานเครือข่ายเข้าร่วมรับฟัง สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสถาบัน ที่ประชุมมีการเสนอชื่อและลงคะแนนเลือกประธานคนใหม่ โดยการยกมือ ซึ่งผลปรากฏว่านายจอร์จได้รับเลือกเป็นประธานแทนนายประมุขยาโสภา ที่หมดวาระลง หลังจากนั้นที่ประชุมได้มีมติให้เปลี่ยนแปลงผู้ดูแลการเงิน แต่กรรมการชุดเดิมเห็นว่าเอกสารดังกล่าวไม่ผ่านมติของคณะกรรมการชุดที่ยังรักษาการอยู่ สิบสี่ คน และไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในวาระการประชุม คณะกรรมการชุดเดิมพยายามชี้แจงถึงกระบวนการแก้ไขข้อบังคับให้สมาชิกทราบ แต่ถูกขัดขวางจากกลุ่มคนที่ในประชุม ทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับความโปร่งใสของการเลือกตั้งดังกล่าว คณะกรรมการชุดเดิมจึงยื่นเรื่องร้องเรียนต่อเกษตรอำเภอหนองไผ่ ศูนย์ดำรงธรรม และหัวหน้าหน่วยธกสท่าแดง ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของสถาบัน แนวทางการแก้ไขปัญหาในที่ประชุมในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ข้อสรุปให้ทั้งสองฝ่ายเลือกแนวทางแก้ไขสองทางได้แก่ หนึ่ง เปิดประชุมใหญ่อีกครั้งเพื่อเลือกตั้งประธานและคณะกรรมการบริหารใหม่ สอง คณะกรรมการชุดเดิมต้องรวบรวมเงินคืนให้ธกส วงเงินกว่า สาม ล้านบาท เพื่อให้กรรมการชุดใหม่เข้ามาบริหารและยื่นเรื่องกู้เอง อย่างไรก็ตามนายประมุขยาโสภาประธานชุดเดิมได้ร้องขอให้เปลี่ยนชื่อผู้กู้เป็นชื่อประธานคนใหม่ แต่ผู้จัดการธกสท่าแดงไม่อนุญาต ทำให้คณะกรรมการชุดเดิมต้องบริหารงานต่อจนกว่าจะสามารถชำระหนี้คืนธกสได้ครบ ซึ่งในปัจจุบันสถาบันยังมีเงินหมุนเวียนเพียงพอและไม่มีปัญหาทางการเงิน
ประธาน
เป็นผู้สังเกตการณ์หรือว่ายังไง
เป็นแบบ คนกลางเป็นผู้มา
เป็นอ๋อ
มาคุย หาข้อตกลงหาข้อ สรุปกัน
อ๋ออ๋อ
ไกล่เกลี่ยให้เข้าใจด้วยกันทั้งทั้งหมด
อืม
ก็มาปรับระบบการทำงานช่วยเขามาเป็นที่ปรึกษาพูดง่ายๆกันเถอะ
อืม อืมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ที่ปรึกษา ค่ะก็สรุปก็ก็ก็มันทำในระบบการเงินขอเป็นเรื่องของภายในของสถาบันเขาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรา
อืม
พูดไปแล้วมันไม่ถูกไม่ต้องยังไงมันจะเป็นเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นแต่สรุปได้คือว่าเป็นที่เข้าใจทั้งทั้งหมดแล้วทั้งกรรมการชุดไหนชุดไหนไม่มีกรรมการชุดใหม่ชุดเก่าค่ะตอนนี้เป็น
อืม
ตอนนี้เรากำลังทำงานในในระบบของสถาบัน
อืม
ปรับระบบให้มันเข้า เข้าเป็นระบบระเบียบ
อืม
จัดระบบระเบียบใหม่ ให้มันถูกต้อง
อืมแล้วสรุปว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปเพื่อให้
ค่ะแค่นั้นเอง ค่ะก็ตอนนี้ก็ทำในเรื่องของปิดระบบการเงินเขาให้มันเรียบร้อยให้เป็นศูนย์ให้เรียบร้อยหมดแล้วก็ทำระเบียบระบบใหม่จัดระบบการทำงานใหม่
อืม คือยุบสถาบันนี้ไปเลยหรือว่าไง
ไม่ได้ยุบค่ะไม่ได้ยุบยังเป็นสถาบันแต่คณะทำงานปรับระบบการทำงานใหม่ให้มันเป็นระบบค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้จะมีผลกระทบกับผู้กู้หรือผู้ฝากผู้อะไรไหม
ค่ะ ไม่มีไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่
ไม่มี
เพราะว่าเราเราเราหยุดนิ่งไปเลยใช่ไหมกับการใช้เวลานานไหมครับในการหยุดนิ่งครับ
ก็อยู่ที่คณะกรรมการที่เขาบริหารงานค้างไว้
อืม
นะคะ
อันนี้ทั้งสองฝ่ายก็โอเคตกลงกัน
โอเคค่ะทำความเข้าใจกันได้ค่ะ
ยินดีเพราะกำนันมา
เรามาเรามาปรับ
ให้เป็นที่ปรึกษาอะไรพวกนี้นะอืม
ใช่ค่ะไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็มาคุยหารือกัน
อืมอืม
หาข้อกันให้มันให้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 เข้าใจกัน
อืมอยากให้มา
เพราะว่าเขาก็คงคิดว่าเราเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้
อ๋อ
ค่ะเขาก็แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เคารพในในความคิดที่เรานำเสนอแล้วก็ แนะนำอะค่ะเขาเรียกว่าแนะนำแล้วก็เสนออย่างเงี้ยทั้งสองฝ่ายก็ คิดว่าสิ่งที่เราเสนออะมันมันมันโอเคแล้วก็รับได้ทั้งสองฝ่ายก็ก็
ก็ภาพรวมความรู้สึกของกำนันภาพรวมสรุปเลยอืม
ก็ดีนะคะที่ก็ดีใจนะที่เขาให้เกียรติเราทั้งสองฝ่ายเลยว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นที่ปรึกษาเขาได้ก็โทรหาทั้งสองฝ่ายโทรหาเราก็เออโอเคได้ ก็ได้
โอเค
ก็ดีใจว่าว่าทั้งสองฝ่ายอ่ะเขาคิดว่าเราเป็นที่พูดง่ายว่าเป็นที่พึ่งได้ก็แล้ววันนี้เราก็เป็นที่พึ่งให้เขาได้จริงๆเป็นให้คำปรึกษาเขาได้
ถ้าคนกลางตัดสินใจครับคิดว่ายุติธรรมที่สุดครับ
อืม
ก็ยอมรับที่ประชุมครับ
สรุปว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป
การว่าเราจะเอาเงินไป ใช้ธกสก่อน แล้วก็ ให้ กรรมการชุดใหม่ไปขอกู้ยืมมามาใหม่ครับ เพราะว่าคนที่ไม่รับเลือกตั้งไป เขาจะไม่มีภาระหนี้ครับ
อ๋อหมายความว่า เราจะนำเงินทั้งหมดไปใช้หนี้ให้ทางธกสก่อน
ครับ
วันนี้เงินยังอยู่ครบไหมหรือว่ายังไง
เราต้องไปเช็คก่อนครับ คิดว่าถ้าถ้าเหลือก็คงไม่มากครับ เพราะว่าเงินยังมีเยอะอยู่
อืม
ครับ
แล้วก็เลือกแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใหม่แล้วก็คนใหม่ก็ไปเดินเรื่องกู้มาเองบริหารเอง
ครับ เรื่องกู้มาครับครับ บริหารเองครับ
อืมวันนี้
คนคนเก่าจะได้ไม่มีภาระหนี้ร่วมครับ
อืมโอ
ถ้าถ้าเราไม่ปิดมันก็เปลี่ยน วนเปลี่ยนกันไม่ได้
อืม
คือต้องปิดก่อน คือทาง ผู้การเขาว่าไงผู้จัดการครับ
อืมอืม
เขาจะเลือกใครก็เป็นเรื่องของของคณะไอ้สมาชิกเนาะ
อืม
อ่าก็ไม่เป็นไร ถ้าทำโปร่งใสไม่มีปัญหาครับ
อืม แต่
กลัวอะไรกลัวเป็นหนี้ไหมท่าน
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้าไม่มาประชุมวันนี้
เอ๊ะนามนามสกุลอะไรนะกำนันรัตนานะ
เราทำไมเราถึงไม่ยอม เพราะอะไรครับ
คือที่ที่ไม่ยอมเพราะว่าผมปรึกษาทางธกสแล้วถ้า
กำนันรัตนา นามสกุล
ถ้าชุดชุดใหม่มาบริหาร
แฟนของสจ
ชุดเก่าก็ยังต้องรับภาระหนี้เหมือนเดิม ในเมื่อเราเราก็ไม่มั่นใจในตัวเขาเนาะเพราะว่า พฤติกรรมของเขาที่ผ่านมาไม่น่าไว้วางใจ ก็ก็ไม่ยอมครับคืออยากให้ ให้ ทางธกสเนี่ยให้เอารายชื่อคนที่ไม่ได้เลือกเนี่ยออกแต่ทางธกสก็บอกว่าไม่ได้ มีทางเดียวคือเอาเงินไปปิดธกส แล้วให้ เลือกให้กรรมการชุดใหม่ไปขอกู้ใหม่ครับ
อะไร
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาจะโละลูกหนี้ออกจากระบบไปรายชื่อ
ก็คือก็คือมีคณะกรรมการชุดเดิมบางส่วนอ่ะก็คือเขาเคยเสนอก่อนหน้านี้แล้ว
ว่า
ว่าให้ดึงลูกหนี้ค้างหลายๆปีอะออกมาจากระบบได้ไหมเพื่อที่จะหยุดดอกเบี้ยของเขาแล้วก็ตามเก็บ เขาทีหลัง
มีเหรอแบบเนี้ยระเบียบแบบเนี้ย
แล้ว แล้วทีนี้เอ่อถ้าสำหรับคนที่ทำงานก็คือมันมองมันมองมองแล้วมันไม่ถูก
ใช่
มันไม่ถูกก็คือ สมมุติว่าเขาเกิดจากกลั่นแกล้งพนักงานเนี่ยก็คือ
ขนาดสดๆแท้ๆก็ยัง ไม่ได้นะ
เหมือนกับว่าเอาเอาเอาเขาออกจากระบบแล้วมันกับเหมือนกับว่าเราอะชำระหนี้เขาแล้วนะ ชำระหนี้เขาแล้วแล้วเราจะไปตั้งเขาแบบไหน ขั้นตอนการทำงานต่อมา ก็ทีนี้เขาบอกว่าสมมุติว่าอ่าเอาไปไว้ เอาไปจดลงในสมุดหาสมุดเล่มใดเล่มหนึ่งแล้วก็จดได้ไหม แล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่าสมุดเล่มนั้นน่ะมันจะไม่หาย
แล้วคนที่เขาเป็นหนี้อยู่ในระยะสั้นเขาไม่ถูกโละออกไปแต่คนระยะยาวโละออกไปอย่างเงี้ยแล้วไอ้คนระยะสั้นจะทำไง
อืม
ก็ใช่ค่ะก็คือสมาชิก
นะพวกเนี้ยจะเป็นแผนยังไง
ก็คือสมาชิกบางส่วนเขาก็ต้องเสียผลประโยชน์อยู่แล้วก็คือจากปกติแล้วอ่ะ สมาชิกทุกๆคนหรือว่าคณะกรรมการทุกคนที่กู้ไม่ว่าจะหนี้ค้างหรือไม่ค้างก็คือเราจะต้องมีการเก็บดอกเบี้ยเข้าส่วนกลางอยู่แล้วแต่ทีนี้คืออันเนี้ยคือเป็นเหมือนกับเป็นกรณีพิเศษที่คุณจะหยุด ซึ่งคุณจะคุยกันแค่คณะกรรมการเองอ่ะมันไม่ได้ถูกไหมคะถ้าจะหยุดอย่างเนี้ย ก็คือมันเหมือนกับสมาชิกทั้งหมดเขาก็เสียผลประโยชน์เพราะฉะนั้น ถ้าจะเอาคุยในที่ประชุมก็ มันจะเป็นการที่ทำให้สมาชิกอะเลียนแบบกันไปซะอย่างนั้น
อืม
ก็เลย ก็เลยแบบว่า เขาก็ไม่แนะนำที่จะให้เอาเข้าที่ประชุมเขาให้คณะกรรมการอะคุยกันเองแต่ถ้าถามว่าระเบียบ หรือรูปแบบการทำงานแบบนี้ถูกต้องไหมไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้า
อยากทราบว่าเงินเงินเงินที่นำมาบริหารในสถาบันการเงินของเราเนี่ยเป็นเงินที่มาจากส่วนไหนบ้าง
ก็จะเป็นเงินจากคณะกรรมการกู้มาจากธกส แล้วก็จะเป็นเงินฝากของสมาชิก เอ่อเงินที่สมาชิกนำมาถือหุ้นกับทางสถาบัน ค่ะ ที่นำมา
มาจากสามส่วนนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็นำมาปล่อยบริหารเพื่อที่จะนำดอกเบี้ยหรือผลกำไรเข้ามาส่วนกลาง ถ้า บริหารได้มีกำไร เราก็ปัน ให้คืนให้กับสมาชิกตามสัดส่วนหุ้นที่เขาถืออยู่